วันนี้ท่านเทศให้คารวะฟังที่จังหวัดอุดรธานีวันที่1สิงหาคม2 5 0 5นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสมัมมาสัมพุทธะอุทานาสัมปทาอารัคขสัมปทาสมะชีวิตากัญญาณมิตตาตีบัดนี้จะแสดงธรรมเพื่อชี้แนวทางดำเนิแบบนแก่บรรดาท่านผู้อยู่ครองเดือนซึ่งมีกิจธุรมะมาก ยากที่จะดำเนินให้ตัวถึงและสม่ำเสนอเสมอโดยไม่ผิดพลาดได้เพราะการงานและสังคมความเกี่ยวข้องในระหว่างหมู่เพื่อนด้วยกันมีมากซึ่งอาจเหลือวิสัยที่จะทำให้ถูกต้องเสียทุกอย่างถ้าไม่ได้สำเนียกศึกษาไว้พอประมาณคนเราที่ทำตนให้พลาดท่าลงไปจนถึงกับตั้งตนไม่ได้ เนื่องจากการศึกษาน้อยหนึ่งมีการศึกษามากแต่ขาดการยับยั้งน้ำใจหนึ่งจึงเห็นสิ่งใดที่ตนชอบเลยเข้าใจว่าดีและเป็นประโยชน์ไปเสียทั้งนั้นจึงเป็นเหตุให้ทอดตนลงเป็นท่าแห่งความผิดนั้นๆโดยไม่รู้สึกตัวเพราะงานทุกชิ้นพึงทราบว่าเป็นคู่มิตรกับเจ้าของงานคนชั่วก็เป็นมนุษย์เช่นเดียวกับสุภาพชนท,ทั่วไป ถึงยากที่จะสังเกตเลือกครบเท่าที่ควรถ้าผู้สนใจใกล้ต่อความดีจริงๆแล้วก็พอจะทราบได้ในลักษณะของงานที่ชั่วและคุนเลวสามว่ามีต้นเหตุอันไม่ดีขึ้นกับรูปงานและตัวของเขาเองเช่นผลงานอันเกิดจากทุจริตมีการต้นสะดมเป็นต้นยอมทำปุณณน,นั้นได้รับโทษมีประการต่างๆ เช่นติดคุกนอนอยู่ในเรือนจําจนกลายเป็นคนอับแสงไประเสียทั้งร่างมีแต่ความทุกข์ทรมานตลอดเวลาที่ตนยังเโวยผลกรรมนั้นอยู่เมื่อผลของความชั่วประกาศตัวให้เราทราบว่าไม่ดีตลอดกาลเช่นนี้แม้ผู้จะทําความชั่วจึงเริ่มประกาศตัวว่าจะเป็นคนผ่านในขณะเริ่มลงมือทําเพราะฉะนั้น ความชั่วกับคนชั่วจึงพอสังเกตได้ในขณะเดียวกันซึ่งพอจะหาทางหลีกเลี่ยงได้โดยมารยาทอันดีงามของเราตราที่บอกไว้ให้เราทราบว่าเขาเป็นคนชั่วก็ประทรับไว้กับกายวาจาใจของเขาอยู่แล้วในอันดับต่อไปที่เราจะควรทราบก่อนอื่นคือตัวเราผู้พร้อมอยู่แล้วที่จะทำทั้งความดีและความชั่วอยู่ทุกขณะ จึงควรสำน,นึกและปรับปรุงตัวเองในทางที่ดีเพื่อดำเนินงานให้ได้ผลเท่าที่ควรแต่ต้นจนนวสานแห่งชีวิตหลักธรรมที่ท่านวางไวม้มีเพื่อประการคุณภาพของบุคคลไม่ให้ทอดตนลงสู่ความเหลวสม้มมีอยู่มากแต่จะยกมาแสดงพอเหมาะกับนิสัยของผู้ปฏิและกำลังของผู้ปฏิบัติมีดังนี้อิทธิทูโต บริัทูโตยาเป็นคนชอบอวดรูปโฉมพนมวันในรูปร่างสวดทรงและความงามของตนจนเกินวัยและความพอดีจะเป็นคนทำลายศักดิ์ศรีเกียและความงามอันนําค่าคือคุณธรรมภานธุใจของตนให้ขาดสะบั้นลงทั้งขาดความนับถือของสังคมผู้ดีและไม่เป็นที่ไว้วางใจของครอบครัวตลอดผู้ปกครองทั่วๆไป แพราะคนที่เป็นนักเลนหญิงและนักเลนชายยอมกลายเป็นคนเจ้าชู้ชอบสนุกสนานในทางการมารมโดยม่รู้สึกตัวที่กินอยู่รับนอนไม่เป็นหลักเป็นฐานชอบเที่ยวในสถานที่มีสิ่งย่วยวนใจให้เพลิดเพลินอยู่ตลอดเวลาและชอบถือเอาที่เช่นนั้นเป็นที่กินอยู่หลับนอนจนลืมตัวลืมการงานบ้านเรือนหมดความสนใจใน ทางให้เกิดประโยชน์แก่ตนและครอบครัวพ่อแม่พี่น้องสามีภรรยาจะมีกินมีใช้หรือเจ็บไข้ไดป้ป่วยปวดหัวตัวร้อนแม้จะเป็นจะตายเขาไม่สนใจทั้งนั้นสมบัตินินทองจะหมดไปเพราะสิ่งโยโยวนใจย่อมเป็นที่พอใจของเขาไม่เคยตั้งเรียกบวกรบในรายรับจ่ายของตนว่าได้มาและเสียไปเท่าไหร่และเสียไปเพราะเหตุใดบ้างคนเราลงได้เป็นนักเลงแล้ว ไม่ว่านักเลงอะไรต้องเป็นนักจ่ายขึ้นหน้าเสมอเพราะฉะนั้นการเป็นนักเลงจึงทําให้เสื่อมเสียนิสัยและโภกรัพย์ท่านจึงเรียกว่าอบายมุกค,คือทางแห่งความเสื่อมสุราตูโตอย่าเป็นนักเลงดื่มสุราจะเป็นเหตุให้เสียทั้งทรัพย์และก่อการทะเลาะวิวาทเมื่อดื่มเข้ามังากทำให้เกิดโรคถูกติขินนินทา หมดมณนยาอันดีงามและหมดยางอายต่อบุคคลทุกชั้นหมดความเคารพในสถานที่และบุคคลควรเคารพทั้งทอนกําลังสติและปัญญาลงโดยลาดับความจริง้าสุราในนักเลงสุราได้แพร่ไปในสถานที่ใดมากที่นั่นไม่ค่อยจะได้รับความสงบสุขแต่จะเต็มไปด้วยเรื่องราวต่างๆมกีการทะเลาะเบาแรงฆ่าฟันดันแทง ถึงตายเพราะฤทธิ์จุลาก็มีมากดังปรากฏในหน้าหนังสือพิมพ์ไม่เว้นแต่ละวันแม้จะใช้นามแฝงว่าเป็นยาเสริมบ้าหรือยาผิดบ้าก็คงจะไม่ผิดเพราะคนดีๆมีสติสมบูรณ์เรานี้เองพอดื่มยาเสริมหรือยาผิดนี้เข้าไปพอสมควรแล้วไม่เพียงกี่นาทีจะเห็นสมุนของความไม่มีสติเริ่มแสดงออกมาทันที เป็นอาการอวาดามัม่งอวดมอีอวดดีอวดฉลาดและอวดจริงกล้าสามารถจะปราดออกมาทางกายวาจาทันทีเพราะฤทธิษษษสุราเข้าไปทําลายใจให้เสียหลักแล้วสติปัญญาซึ่งเป็นเครื่องรักษาใจต้องล้มละลายไปตามๆกันมีแต่ฤทธิษษสุราเข้าควบคุมหัวใจท่าเดียวจึงสามารถฆ่าได้ทั้งโลกทั้งเมียและญาติมิตรสหายตลอดบิดามารดาผู้บังเกิดกล้าวผู้สาเลี้ยงดูมา แต่วันตกครอดทั้งนี้เพราะอำนาจนิดดีกรีมันสูงจดฟ้าจนมองลงมาเห็นคนในเมืองมนุษย์ตัวเล็กเท่าหนูไปถ้าริสุราได้ออกหน้าในสังคมและวงงานในแ้วต้องกลายเป็นสังคมและวงงานที่แหลกเหลวไปท้งนั้นไม่มีความเรียบร้อยสวยงามจะตั้งอยู่ได้เพราะริสุราเป็นเหตุเลยพราะฉะนั้นนักปรราชท่านเห็นภัย การเกิดจากิสุลาว่าจะทําความเสียหายให้แก่มวลมนุษย์ผู้รู้เท่าไม่ถึงการจึงรีบห้ามไว้เสียแต่ต้นมือเพื่อผู้สนใจคลายต่อความเจริญจจตตนและส่วนรวมจะมีทางดิกเรียงไปได้การบันคุณจจตตนและส่วนรวมทางด้านพระศาสนาท่านถือว่าเป็นโรคร้ายสามารถทําลายสิ่งที่มีคุณค่าในตัวมนุษย์ให้เสียไปเพราะสุราเป็นตัวก่อเหตุส่วนทางโลกผู้แสดงไม่ค่อยมีความฉลาดพอ จึงไม่สามารถนำมาแสดงให้ท่านผู้ฟังได้ทราบโดยละเอียดว่าการดื่มโุราได้ผลดีพอที่จะสามารถทำคนบ้าหรือคนชั่วให้กลายเป็นคนดีมีความเฉลาดปราดเปื่องได้อย่างไรบ้างจึงขอให้เป็นหน้าที่ของท่านผู้เคยผ่านโลกมานานวินิจฉัยกันเองนี่เพียงกล่าวตามหลักธรรมที่ท่านว่าสุราทูโต เป็นความเสื่อมเสียนิสัยและโภกระทรัของมวลมนุษย์ได้ทางหนึ่งเท่านั้นอักขาตูโตอย่าเป็นนักเลงเล่นการพน,นันก็การพนันมีหลายประเภทจนไม่สามารถจะนับอ่านได้เพราะผู้ชอบทั้งในทางนั้นผลิตกันขึ้นทุกวันเราควรทําความเข้าใจอย่างง่ายๆว่าการหวังแพ้หวังชนะมีเงินทองหรือสิ่งของมีค่ามากหรือน้อยก็ตามเป็นเครื่องตอบแทนในความแพ้ความชนะนั้นๆ เรียกว่าการพนันทั้งนั้นผู้ชอบเล่นการพนันจนติดนิสัยแล้วต้องเป็นนักพลิกแพลงทางกลมย,ยาเพื่อล่อลวงทรัพย์จากคนอื่นมาเป็นของตนพูดฟังง่ายๆก็ว่านักคว้ากิงหายกินนั่นเองเรียกว่าทำตนให้หมดความเชื่อถือไม่มีใครไว้วางใจได้เหมือนว่านอน สัตว์ประเภทนี้แม้ใครๆจะนํามาเลี้ยงไว้ในบ้านเป็นเวลานาน,านจนคุ้นและเชื่องต่อเจ้าของแลว้วก็ตามแต่จะประมาทนอนใจในสัตว์ประเภทนี้ไม่ได้อยู่นั่นเองพอเจ้าของบ้านเผลอเมื่อไรถ้าได้โอกาสก็ทับถ้วยทับชามทุบต่อยหม้อข้าวหม้อแกงอาฉีเพเสื้อผ้าและทําลายสิ่งของมีค่าในบ้านตลอดจนเอาไฟเผาบ้านเพราะเดือนให้ไม้แหลกเป็นจุนิจุนไปหมดไม่มีอะไรเหลือเพราะฉะนั้นสัตว์ประเภทนี้ใครจะนํามา เลี้ยงไว้ต้องผูกล่ามหรือถังไว้ในกรงจะปล่อยให้เป็นอิสระเหมือนสัตว์เลี่ยงอื่นๆย่อมไม่ได้และเป็นสัตว์อันใครไว้ใจไม่ได้ตลอดการด้วยนักเลงเล่นการพน,นันก็มีลักษณะเช่นเดียวกันโทษที่ตนได้รับย่อมมีการก่อเรกับผู้แข่งขันหนึ่งเสียทรัพย์โดยปราศจากประโยชน์หนึ่งเสียนิสัย,สยกายเป็นคนอันใครไม่เชื่อถือหนึ่งชอบเป็นขโมยเพราะการพน,นันเป็น ต้นเหตุหนึ่งทรัพย์มีมากน้อยย่อมหมดไปเพราะการพนันทรัพย์ที่ได้มาก็เพื่อการพนันแม้การแสวงหาทรัพย์ก็ชอบแสดงหาในทางทิ่ผิดสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีไม่ชอบแต่งงานด้วยเพราะกลัวจะเผาผลาญทรัพย์สินและพาเขาให้ล่มจมเพยียอธิบายเพียงย่อๆพอเป็นคติเครื่องเตือนใจให้ท่านผู้ฟังได้ทราบว่า การเป็นนักเลงเล่นการพนันเป็นความเสื่อมเสียทิสัยและโภกระซั์ได้ทางหนึ่งปาปมิตโตยาครบคนชั่วเป็นมิตรและมีความสนิทสนมกับคนชั่วจนพาตัวให้เสียไปด้วยคําว่าคนชั่วมีหลายประเภทนับคนชั่วสามจำพวกที่กล่าวแล้วเขาต้นเขาด้วยพูดฟังง่ายๆก็คือคนในลักษณะสามจำพวกจัดเป็นปาปมิตรคือเป็นบุคคลไม่ควรครบทั้งนั้น เขาเป็นคนประเภทอันไกลไม่พึงปรารถนาอยากกบคาสมาคมไปหามาสู่นอกจากพวกของเขาเองเท่านั้นเป็นคนชอบเอาเปรียบรักเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเช่นชอบลักขโมยดีชิงยิ่งเาาโล้นจี้ตัดช่องย่องเบาแสวงหาอาชีพโดวยวิธีเอาน้ำยอกหัวใจคนอื่นเพื่อเอาเลือดหัวอกเข้ามาบำรุงขีวิตหรือครอบครัวของตนเป็นตน้น เรียกบาคนผดเคาปัญญาเพราะไม่สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ด้วยการงานที่ชอบทำอันเกิดจากกำลังปีแย้งของตนเหมือนอย่างคนมืองดีทั่วๆไปความเคลื่อนไหวของเขาทุกๆอาการจันสอยเห็นว่าเป็นเสือร้ายอยู่ในตัวซึ่งใครจะปึงระวังเสมอโทษใน,นความเป็นพานหรือพวกปาปะมิตรการจะอยู่รับนอนไม่ค่อยเปิดเผยเหมือนคนธรรมดา มีการหลบหลีกซ่อนตัวอยู่เสมอและชอบเที่ยวหาก,กินหรือเสวงหารายได้ในเวลากลางคืนยามดึกสงัดซึ่งเป็นเวลาพลเมืองดีหลับนอนสิ่งของที่ได้มาในทางผิดกฎหมายต้องเก็บซุ่มซ่อนในที่ลี้ลับเสมอของบางอย่างต้องเก็บซ่อนไว้นอกบ้านไม่ยอมเก็บไว้ในบริเวณบ้านเรือนเพราะกลัวจะเป็นภัยต่อตนเองหรือครอบครัว การกินอยู่หลบนอนของคนงพวกนี้ไม่มีความสบายเพราะต้องระวังภัยจากเจ้าของ,บบงกกทรัพย์บ้างจากเจ้าหน้าที่บ้างซึ่งไม่ทราบว่าเขาจะมาทางไหนและเวลาใดปากและท้องมีความอิ่มหนอมํารานด้วยอาหารปัจจัยที่เด้มา,ด,าด้วยการยี่แย่งจากคนอื่นแต่ใจกลายเป็นไฟพระรุนตนเองอยู่ตลอดเวลาหาความสบายเปิดเผยและอิสระเสรีย่ยางคนธรรมนาไม่ได้ชีวิตของคนชั่ว เป็นการเสี่ยงภัยอยู่ทุกขณะและไม่ทราบว่าคอากับศีสัตจ์ขาดจากการตกไปเสียบอยู่บนหัวต่อหรือผูกแขวนอยู่บนกิ่งไม้ต้นไหนเวลาใดจึงจัดว่าเป็นภาระอันหนักสำหรับความเป็นอยู่ของคนพานเพระงงาะฉะนั้นคนผู้มุ่งความเป็นพลนุืมงลีมีอิสระในความเป็นอยู่หลับนอนของตนและต้องการชีวิตให้มีคือมีแปร จึงไม่ควรคบาปาปรมิตรคือคนผ่านอย่างน้อยต้องหวังเอาเปรียบพระรัฐจากเราจนได้ไม่ยอมขัดทุนเพราะการคบกับใครๆท่านจึงวีียกว่าเป็นทางเสื่อมเสียนิสัยและโภกะทรัพ์ได้อีกทางหนึ่งเมื่อเราเว้นจากความหายนะคือความชิบหายสี่อย่างให้แล้วเราควรตั้งตนอยู่ในธรรมของผู้เจริญด้วยทรัพย์คือทางเดินของเศรษฐีจะเป็นผู้เจริญด้วยทรั์มีเงินมากซึ่งเกิดจากกําลังปีแข็งของตน ตามพาซิตตียยกขึ้นไว้น้เบื้องตนนั้นว่าอุทานสัมปทาถึงพร้อมด้วยความขยันหมั่นเพียรในการแสวงหาทรัพย์ไม่ว่าทางใดนักก็เอาเบาก็รับไม่มีการตำหนิงานว่าหนักไปหรือมากไปเพราะเห็นว่างานคือบ่อกเกิดแห่งเงินหรือพ่อแม่ของเงินถ้าไม่มีงานเงินก็มีขึ้นมาไม่ได้ตั้งหน้าทำงานเพื่อเงินจริงๆ ไม่ลบดีปีดงานตื่นแต่ดึกเรื่องทํางานแต่เช้าไม่ขี้เกียจนอนตื่นสายและไม่เบื่อหน่ายในงานที่จะบรรดาลเงินโดยถือว่าเมื่อง,งานมากเงินก็มากไหลหลากมาทุกทิศทุกทางจึงกลายเป็นเจ้าของสมบัติขึ้นมาอย่างรวดเร็วนี่คือคุณแห่งความขยันมันประกอบการงานยอมบรรดาลคนให้เป็นเศรษฐีไม่เลือกนาว่าเป็นใครขอให้มีความขยันหมั่นประกอบการงาน อันเป็นเหมือนแม่เหล็กเท่านั้นยอมสามารถดึงดูดสมบัติมาได้ทุกประเภทแลเข้าสู่เขตแดนแห่งความขยันท่อมท้นไปด้วยสมบัติเงินทองกองทรัพย์นึกอันใดก็ได้ตามใจหวังจนกลายเป็นเทพบรรดาลขึ้นมาเป็นเจ้าครองขวัวใจของเศรษฐีผู้มีเงินมากให้ปรากฏเด่นในหมู่ชนเพราะอำนาจความขยันเป็นธรรมบรรดาลพาสิทธิข้อที่สองว่า อารักษสัมปทาเป็นผู้พร้อมแล้วที่จะในการเก็บรักษาทรัพย์ที่หามาได้โดยชอบธรรมนี่คือตู้เซฟเพื่อเก็บทรัพย์ที่ได้มาจากความขยันไม่ให้รั่วไหลออกไปโดยชเฉริบเพราะ,ะทรัพย์ที่ได้มาเมื่อไม่มีที่เก็บย่อมมีอาศอาจสูญหายไปได้ไม่ยอย่งยืนตามธรรมดาคนเราเมื่อมีเงินมากอาจดื่มตนถือว่าตนเนียมนา้า อาจจะจ่ายทรัพย์ให้หมดไปในวันเดียวก็ได้เพราะฉะนั้นการเก็บรักษาจึงเป็นยาขนาดอกีกแก้ความพุ่มเฟื่อยชลุชล่ายความรู้จักประมาณเสียได้กายเป็นคนประหยัดทรัพย์ขึ้นมาเมื่อมีธรรมรักษาสมบัติก็อบอุ่นไม่ร้อนลนหาทางออกเพราะเรามียาแก้โรคพุ่มเฟื่อยเสียได้แต่ต้นมือจึงไม่กลายเป็นโรคระบาดสังหารทรัพย์จป็นวนมากให้เสียไปกลายเป็นคนมีสมบัติเป็นเครื่องประดับตัว และเป็นสง่าราศีแก่วงสกุลอีกด้วยข้อที่สามสมชีตาการดำเนินการครองขีดไปด้วยความสม่ำเสมอไม่ให้ฝืดเคืองหรือฟุ่มเฟือยเกินไปเป็นผู้มีหลักเหตุผลในการเก็บรักษาและการจับจ่ายประจำตนตลอดเวลาไม่เก็บรักษาจนตนเองเกิดความฝุดเคืองและจับจ่ายจนฟุ่มเฟือยเกินไปซึ่งเป็นการผิดทั้งสองาง พระทราบถือว่าเป็นคู่ชีวิตในคราวจําเป็นถ้าจําเป็นก็ต้องจ่ายเพื่อถ่ายตอนเอาความสะดวกมาสู่ตนเท่าที่เห็นสมควรตามความจําเป็นที่เกิดขึ้นมากหรือน้อยแต่จะเห็นจําเป็นไปเสียทุกอย่างก็เกินไปเพราะสมัยทุกวันนี้สิ่งที่จะผ่านมาเพื่อทําลายทรัพย์มีมากมายจนตามแก้ไม่ทันคนที่มีรายได้มากมาก แต่กลับจนก็เพราะความไม่รู้จักประมาณเห็นการจ่ายเป็นของดีเสียท่าเดียวไม่เห็นคุณค่าในการเก็บรักษาทรัพย์แม้จะมีมากกินถุญหายไปราวกับว่ามีปีกแท้จริงปีกหรือหางของทรัพย์ไม่มีแต่อาศัยปีกหางของความฟุ้งเฟอ้อเห่ห์ของความขะนองและความไม่รู้จักประมาณพาบินหนีไปทั้งวันทั้ง คือพาบินเข้าไปตามชามข้าวต้มขนมอาหารว่างบังโกโก้ก,กาฟแฟบ้างตามโรงลิเกละครบ้างตามโรงภาพ,พยนตร์บ้างตามรถยนต์รถไฟแท็กซี่บ้างเพื่อขับขี่ท่องเที่ยวด้วยความขนองพร้อมตั้งเครื่องประดับเล็กๆน,น้อยๆโดยไม่จำเป็นและแม่คำนึงถึงความ ลำบากมันจะเกิดมีแก่นตนในการข้างหน้าพาบินเข้าไปในโฮเต็นบ้างในครับที่ขับกล่อมบำรุงบำเรอบ้างบินเที่ยวตาอ,อากาศตามสถานที่ต่างๆบ้างทั้งนี้ล้วนแล้วแต่เป็นสถานเป็นสิ่งของนสถานที่ที่จะคอยสังหารทรัพย์ให้เสียไปโดยไม่จําเป็นเมื่อตรองดูแล้วสิ่งของนิสถานที่ดังกล่าวถ้าใครลงได้ก้าวเข้าไปแล้วยอมเป็นเช่นกับโค ตัวก้าเข้าไปสโรวงค่าสัตว์มาเห็นโคตัวใดจะรอดพ้นชีวิตออกมาได้นอกจากจะแปรสภาพเป็นเนื้อเป็นหนังของโคออกมาเท่านั้นบกคนผู้พาทรัพย์ก้าเข้าไปสู่สถานที่ดังกล่าวแล้วก็มีลักษณะเช่นเดียวกันกับโคฉะนั้นขณะที่ก้าเข้าไปทรัพย์ก็พร้อมแล้วที่จะก้าวเข้าไปด้วยแต่ขากลับทรัพย์ไม่ก้าออกมาและกลับบ้านด้วยเพราะฉะนั้นลายจ่ายซึ่งเป็นปลายพระอำนาจความชินต่อนิสัย ของกูไม่รู้จักประมาณจึงทวีคูณขึ้นทุกวันไม่มีวันนุละมาในสายได้ถูกฝึกในทางจับจ่ายจนพอตัวแล้วอะไรก็เลยเป็นของจําเป็นไปเสียทุกอย่างแม้รายได้ยังไม่ปรากฏแต่ความจําเป็นที่ท่วมท้นเข้ามาอันเป็นเชิงบังคับให้จ่ายก็จะประกาศท้าทายแก่ตัวเองอยู่ตลอดเวลาซื้อเงินสดไม่ทันจําเป็นต้องซื้อเงินผ่อนนเข้าว ซื้อเชื่อเครดิตนาข้าจริงๆก็ซื้อแกมโกงไปเลยทั้งนี้เนื่องจากพุทธนิสัยในทางฟุ่มเฟือยจนเกินตัวถูกเวลาทรับน้อยหรือหมดไปส่วนนิสัยที่เสียจึงนับปันทวีคูณและรบกวนให้เราได้รับความเดือดร้อนเมื่อหาให้ไม่ทันก็ผลักดันไปในทางมิชอบ นักข้าวก็เป็นโจรไปเลยทั้งๆท,ที่เราไม่อยากเป็นเช่นนั้นแต่เพราะสนิมเบื้องต้นก็เกิดจากเหล็กเล็กๆน้อยๆต่อไปก็กัดเหล็กให้เสียจนใช้การไม่ได้นอกจากนิสัยกายเป็นคุลกากลายเป็นเสียร้ายนอกจากนิสัยกลายเป็นเสือร้ายตัวศัตรูต่อทรัพย์แล้วยังมีทางถ่ายทอดให้กุณมบุตและกุณธิดารับไว้เป็นเครื่องสังหารตนต่อไปอีกเป็นเวลานาน นี่คือโทษแห่งความไม่สำเนึกตัวจึงกลายเป็นนิสัยโรคระบาดติดต่อกันไปเรื่อยๆตลอดวงสกุลที่ทุกคนเราก่อนจะทำอะไรควรพิจารณาให้รอบคอบไม่เช่นนั้นจะเป็นทางให้ผู้อื่นเสียเพราะเราเป็นตัวอย่างไม่ดีอีกจำนวนมากเพราะผู้ใหญ่ทุกคนต้องเป็นแบบพิมพ์ท้องเด็กได้ทุกๆวัยถ้าแบบพิมพ์ดี สิ่งสาเร็จรูปมาจากแบบพิ์ก็จะกลายเป็นของดีไปตามๆกันเพราะฉะนั้นการจ่ายทรัพย์ไม่รู้จักประมาณและม,มีหลักเหตุผลข้ามประกันทรัพย์ที่มีอยู่จึงพร้อมที่จะจิบหายไปตามๆกันจนไม่มีอะไรเหลือเด็กที่เดินตามผู้ใหญ่ก็พอจะเสียทั้งทรัพย์และรับเอานิสัยไม่ดีไว้สังหารตนในอนาคตก็จะปรากฏแต่คนเสียหายไปทั่วโลกไม่มีใครจะฉลา,าด สามารถนําแผ่นดินอันเป็นทองทั้งแท่งไว้ได้เมื่อแผ่นดินท่าลมบ้านเมืองก็ล่มจมไปด้วยโดยไม่ต้องสงสัยดังนั้นสมาชิกิตาจึงเป็นธรรมค้าจุนโลกไม่ให้กลายเป็นโลกที่ล้มเหลวผู้ต้องการความเจริญในทรัพย์สินและบุตรทิดาที่ดีจึงควรเชื่อธรรมของพระพุทธเจ้าไว้ครองหัวใจอย่าเชื่อขีเด็กั้งหาความโลเลยิย่งกว่าธรรมจะเป็นผู้เจริญด้วยทรัพย์และเป็นสง่าราศีจก่ตนเองและวงสกุลตลอดกาลนานบทที่สี กัญญาณมิตตาคบเพื่อนที่มีน้ำใจเป็นธรรมงามทั้งความประพฤติและน้ำใจได้คติจากเขาเวลาเราเข้าคบค้าสมาคมใกล้ชิดจะติดต่อการงานหรือมีความจำเป็นเกิดขึ้นเขาช่วยเป็นภาระาจัดทำรรฉันพี่น้องร่วมมือทอนเดียวกันไม่เห็นจะได้ทายเดียวยังกล้าสละเป็นสละตายเพื่อเราด้วยเมื่อความคราจําเป็นเกิดขึ้นนี่เรียกว่ากัญญาณมิตร แปลว่ามิตรที่งามหรือสหายผู้เพิ่งเป็นเพิ่งตายจริงๆในขณะเดียวกันเราก็ควรบำเพ็ญตัวให้เป็นอย่างเขาด้วยไม่เช่นนั้นจะกลายเป็นมิตรที่เดซามซึ่งใครๆไม่ปึงปราปรถนาอยากจะคบเช่นเดียวกันเพราะการโครมิตรมีน้ำใจกล้าเสียสละต่อกันเป็นสำคัญมากในคราจำเป็นทั้งเขาทั้งเราไม่เช่นนั้นจะคบกันได้ไม่นานอาจเกิดความเบื่อหน่ายและหันหลังให้กันถ้าไม่กล้ามองหน้ากันตลอดวันตายก็ได้เพราะฉะนั้นก่อนคบมิตร ต้องสังเกตด,ดูให้ละเอียดทีทั้วนแล้วจึงตัดสินใจคบด้วยความซื่อสัตย์าคามีวิจ,จิตใจต่อกันจริงๆจะเป็นเพื่อนฝั่งเป็นตา,า,ายกันได้ตลอดกาลนาน,านตามที่ได้อธิบายมาส่วนศีธรรมเครื่องประดับกายวาจาใจให้งอกงามด้วยบุญกุศลอันเป็นผลให้เกิดสุขในภพนี้ในภพหน้านั้นเป็นของสําคัญยิ่งก็รากเงาวยังกุศลน,นั่นขึ้นอยู่กับกระทาคือความเชื่อในสิ่งที่มีเหตุผล ไม่เชื่อแบบกลุ่มเดาซึ่งค้นหาหลักฐานไม่ได้พูดยังฟังง่ายๆก็คือเชื่อดีชั่วบุญบาปว่ามีจริงสุขทุกจริงเป็นผลให้สัตว์ผู้ทำกรรมนี้เสวยทั่วหน้ากันและกรรมนั้นต้องเป็นของทุกคนซึ่งเกิดจากตนผู้ก่อเหตุไว้และเชื่อความตัดสู้ของพระพุทธเจ้ารา้อํนาจแห่งพระกุศลที่พระอ,ะองค์ได้ทรงสร้างไว้ ความเชื่อเหล่านี้เรียกว่าเป็นรากเล่าแห่งกุศลสามารถยังผู้บำเพ็ญความดีมีทานศีลภาวนาเป็นต้นให้บำเพ็ญด้วยความเต็มใจเพราะความเชื่อเป็นแรงงานสําคัญเมื่อผู้มีความเชื่อฝังอยู่ในใจแล้วแม้จะให้ทานนักท้าศีลหรือภาวนาย่อมทําด้วยความเต็มใจฉะนั้นศรัทธาจึงเป็นกาลังเพิ่มความเพียรในจิการต่างให้สาเร็จได้ตามใจหวังเพราะศรัทธาความเชื่อมั่นต่อความสําเร็จย่อมเป็นผู้นําของจิต กิจการต่างๆให้ถึงแดนแห่งความสงบูรณ์ได้ทุกกรณีศรัทธาจึงเปรียบเหมือนพืชอันดีที่จะควรบำรุงให้เจริญขึ้นด้วยธรรมอ่นซึ่งเป็นอุปกรณ์แก่กันและกันผลงานที่จะพึงได้รับย่อมสมบูรณ์ขึ้นเป็นลาดับการบำเพ็ญทานในรักษาศีลตลอดปัญญาความฉลาดรอบรู้ก็เป็นสิ่งที่ทําได้ง่ายเมื่อมีศรัทธาเป็นภาคพ,พื้นแห่งความเฉลีอยู่แล้วจึงควรจะกล่าวได้ว่า คนทําดีจนปรากฏได้รับผลแห่งความสุขอย่างสมบูรณ์ย่อมสืบเนื่องมาจากความเชื่อมั่นในงานและผลของงานที่ตนจะถึงได้รับแม้พระพุทธเจ้าและสาวกถึงทราบว่าเป็นผู้ประเสริฐเลิศโลกได้เพราะศรัทธาเป็นรากฐานเราท่านทั้งหลายผู้มุ่งวิบากสมบัติอันไพ่บูรณ์ในเบื้องหน้าจงเริ่มบำเพ็ญทานศีลภาวนาให้เจเริญขึ้นด้วยศรัทธาของตนก็จะได้ประสบผล เป็นที่พึงพอใจในที่ธระทปัจจุบันและสัมปราจะพบเบืองนา้าโดยไม่ต้องสงสัยนวัวสาแห่งกระธรรมเทศนานี้ขอบรรดาท่านอู้ฟังจงยังศรัทธาให้ตั้งมั่นในพระศาสนาอุตสาหบำเพนตนด้วยศรัทธาในจิตที่ชอบประกอบความดีอยู่เนื่องๆก็จะได้ปรากฏความเจริญรุ่งเรือง ในตนสิ้นกังวลภายในใจโดยนายที่ได้แสดงมาก็าสมควรแกเวลาขอ,อยุติลงด้วยเวลาเพียงเท่านี้เอว่างก็มีดุยเพื่อกาละชะมี